คำสอนทุกอย่างก็ปฏิบัติตามโดยเฉพาะเวลาก่อนนอนลูกจะต้องท่องพุทโธเป็นประจำแต่ว่าทำไมหนอผีชอบมาแกล้งลูกอยู่เสมอเสมอ
ดี
ใช้พุทโธเป่ามันก็ไม่ไปใช้พุทโธไล่มันก็ยิ้มแย่ๆลูกก็เลยเสียใจร้องไห้โฮโฮฟ้องไปถึงพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระพุทธเจ้าสู้ผีไม่ได้ ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นพูดอะไรวันนี้ลูกมาขอพึ่งบารมีหลวงพ่อว่ามีดีกว่านั้นหรือไม่ที่จะไปต่อสู้กับผีตนนี้มีเหรอครับเมตตาสักครั้งเถอะโอ้โหนี่ก็กำลังตกทุกข์ได้ยาก
มี เอาใช้เสือกระบากวางข้างตัว
อะไรนะ
เสือกระบาก
<laughs> ไอจะอยู่ในโรงครัวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่ ตีถนัดดีนัก
โอ้อันนี้ผีกลัวเหรอ
ความจริงนั่นมันไม่ใช่ผีเทวดาที่เป็นญาติกัน
ไอ้ยา
เขามาเยี่ยมดันไปกลัวเขาได้
ไอ้ยิ้มสะแยะสะแยะอ๋อ
โอ้โถไปว่า ผีไอ้คาถาขับเทวดานั้นไม่มีนะ มีแต่คาถาขับผี
เหรอครับ โอ้นี่พุทโธพุทเทอะไรเทวดาก็ไม่ไปนะ
เทวดายิ่งชอบใจใหญ่เลย
หนักเข้าไปอีก โอ้
เพราะอีนี่มันดีนี่ว่าภาวนาพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้าเพราะเทวดาจะเป็นเทวดาได้ก็ต้องอาศัยพระเจ้าใช่ไหม
โอ้ ครับครับ
ก็เห็นความมั่นคงของจิตว่านี่ตรงนี้มันดีเลยว่าชอบใจ
โอ้ ครับครับโหอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปภาวนาไม่ต้องไปไล่เลยนะ
มันจะไปไล่เลยทำเฉยๆเอาอย่างนี้ที่
แม่เสียดายนะถ้าเป็นยกทรงแล้วก็ ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ทีหลังถ้ามานะแกมาหลายหนแล้วฉันน่ะรำคาญเต็มที
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ไปยินดีให้มาทุกครั้งก่อนหวยออกบอกหวยด้วย
โอ
แต่บอกหวย้ไม่ได้อย่าห้ามมานะ
โอ้ มีสัญญาเลยนะ
อย่างช่วยมา
โอ้ อย่างที่ว่าคืนนี้จะมาก็ต้องบอกได้นะเพราะพรุ่งนี้หวยออก
ใช่ใช่ใช่
ครับครับครับ